เออ ครูแซนดี้มาอยู่ที่นี่ตั้งนานแฟนไม่คิดถึงบ้างเหรอ
แซนดี้ไม่มีแฟนหรอกค่ะ
โอ้ แล้วแบบนี้มีสเปคที่ชอบไหมคะแบบว่าชอบผู้ชายแบบไหนพอดีว่าเผื่อมีเพื่อน จะได้แนะนำได้นะคะ
อืม แซนดี้ก็ ชอบคนใจดีค่ะชอบคนแข็งแรงรักเด็ก แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
เหมือนจะมีคนรู้จักอยู่คนนึงนะที่ลักษณะแบบเนี้ย ก็
แมว
แมว
คือเมื่อวานครูอาร์ตี้ผมไปเจอแมวตัวหนึ่งอยู่ข้างๆโรงอาหารน่ะผมเห็นมันน่ารักดีนะครับวัยกำลังซนเลยผมก็มีความคิดว่า จะจับมาให้เด็กที่ห้องเนี่ยเลี้ยงเพื่อที่ว่าเด็กจะได้เรียนรู้การดูแลสัตว์แล้วก็จะได้ห้องมีสีสันด้วยครับ
อุ๊ยดีนะคะเนี่ยเด็กต้องชอบแน่ๆเลย
เออครูแซนดี้แล้ว ที่ที่ครูแซนดี้ไป ทัศนศึกษามาเนี่ยได้ทำการสรุปกับนักเรียนหรือยังครับ
ยังเลยว่าจะไปคุยคาบต่อไปเนี่ย
นี่ไง นี่มันก็ใกล้จะถึงเวลาคาบต่อไปแล้วนะ
โอ๊ย จริงด้วยงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะไปก่อนนะคะคุณใหม่คุณอาร์ตี้ค่ะ นี่ถ้าไม่บอกนี่ลืมแล้วนะเนี่ย
แถเก่ง
อะไรอะ
ทำไมกลัวครูแซนดี้รู้ความจริงหรือไงจ๊ะ
เปล่าซะหน่อย